กลับมาอยู่กับผมกันแล้วนะครับ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกม ยิงธนูขอเรียกว่ายิงธนูนะ นี่ก็ผมเริ่มมาเลยเขาก็สอนให้ยิง ก็เป็นนักทำธนูธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ชึบยิง โอ้โห
Bullseye. Headshot.
ชึบ
Headshot. Finish him.
ไข่ก็จะตายอย่างนี้เลย ก็ยิงอีกรอบ นี่ก็จะตายของจริงนะคะผม ก็จะอย่างนี้เลย เปิดกล่อง ปึ๊บ ว้าวเล่นตัวใหม่ คู่กับฉลามชาร์กนะครับผมตอนนี้ เจอจึ๊บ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  แต่ละของที่ตับปลาก็อยู่กับตัวด้วยนะครับผม เฮ้ย โอ้โหเฉียว เออเจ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 อ โอ้ยปลาไกลเป็นนิด เอ้ย โอ้ยเต็มเต็มเลย อุ้ยไม่ไหว โอ้โหจะโดนอยู่แล้วครับนิดเดียว โอ้นี่เลือดไก่ จบถึงหน่อยอืดอืดอืด ยังไม่โดนนะผมไม่แม่น โอ้โหเฉียวหัว สูงสูงเลยใช่ไหมสูงสูง โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว How to play โดนสักทีโอ้ damage แรงมากครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฉียด ชิวเลย เฮ้ยไม่โดนแล้ว เฮ้ยโอ้ย โอเคกำลังเล็งไปไป Headshot ไว้
Finish him.
Finish him.
เออจึ๊บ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 โอ๊ยไม่โดน
KO.
โอ้ว้าวโอ้โหผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับกดกล่องอีกซิฮึบอืดโอ้โหได้ตัวโคกะโหลกโอเคเรามาเริ่มของจริง กัน
Player one, choose.
โอ้มีให้ซื้อด้วยเหรอมีให้ซื้อเปลี่ยนอย่างนี้นะครับโอเคไปโคกระดูกโอ้ได้สู้กับพี่นักทหารคนนี้นะครับผมโอ้เตรียมโยนมีดเลย เอ๊ะคือโครงกระดูกโยนธงก็ไม่โดนเฮ้ยฉันจะโดนขวานขวานศักดิ์สิทธิ์โอ้ยเต็มหัวฉันเลยนะ กล่องอะไรขอกดหน่อยเฮ้ยเข้าใจแล้วเฮ้ยอย่านะโอ้ทีนั้นไม่โดนอะต้องโดนกล่องนี้เหรอกล่องนั้นคืออะไรเดี๋ยวผมขอแก้ปัญหากล่องนี้ก่อนไม่ต้องสนใจเขาชึบชึบเอ้ยไม่มันกล่องอะไรก็ไม่รู้เฉียวหัวชึบเจ้าเฮ้ยเกือบโดนหัวแล้วโอ้จะโยนไปจึ๊บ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 ชึบชึบโอ้จะโดนแล้วนะ15 องศาโอ้ยไม่โดนต้องปรับไป13ก็ได้13 องศา13ชิบชิบไปไปไปเอาค่ะ13 องศาเป็นยังไงล่ะโอเค13ฮึบเอ้าเป็นยังไงนี่จะสลาบาโอ้โหตัวเต็มๆนะครับนี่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 ชนะแล้ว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 ชนะแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม